สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัย มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ต้องได้รับผลของกรรมนั้น
इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम्।